สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ งานค่อนข้างมีปัญหายิบย่อยตลอดทั้งเดือน หัวหน้าคอยให้แก้งานอยู่เรื่อย ยิ่งชาวราศีมีนที่ต้องประสานงานกับลูกค้า ปัญหายิ่งเยอะนะคะ บางคนเยอะจนงานไม่สำเร็จตามแผนที่วางไว้ บรรยากาศในที่ทำงานระหว่างเพื่อนร่วมงานดีนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี แต่ระวังหัวหน้างานนะคะ ช่วงเดือนนี้หัวหน้างานเพ่งเล็งคุณอย่างหนัก ทำงานผิดพลาดนิดหน่อยจะทำให้คุณโดนตำหนิอย่างมากค่ะ ชาวราศีมีนที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้โอกาสได้งานค่อนข้างน้อยนะคะ หรืออาจได้งานที่คุณไม่ถนัด คุณอาจทำไปก่อนแล้วรอขยับขยายเปลี่ยนงานอีกทีก็ได้ค่ะ แนะนำว่าถ้าคุณอยากได้งานที่คุณชอบอาจต้องลดเงินเดือนที่เรียกไปสักหน่อยนะคะ ส่วนชาวราศีมีนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างทำกำไรให้น้อย มีปัญหาติดขัดตลอดทั้งเดือน เป็นปัญหาเกี่ยวกับการบริการและปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วน ระวังการมีปัญหากับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะประเด็นปัญหากับลูกค้าจะกระทบกับตัวธุรกิจมากค่ะ การเงินของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างหนักค่ะ รายได้ลดลง รายจ่ายพอๆเดิม ถ้าคนทำธุรกิจของตัวเองยิ่งมีผลกระทบมาก รายได้น้อยลงอย่างชัดเจนค่ะ ควรบริหารการเงินให้ดีจะได้ไม่ต้องมีผลกระทบกับเงินเก็บของคุณนะคะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ คู่ไหนที่มีปัญหาเดือนนี้จะได้รับการปรับความเข้าใจกันจนคลี่คลาย คู่ไหนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอทั้งคนที่เหมาะสม และคนที่เข้ามาทำให้คุณปวดหัว คุณควรใช้เวลาในการศึกษา แล้วคุณจะเลือกคนที่เหมาะสมได้ค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีมีนระวังเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง ถ้าชาวราศีมีนได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างพระประธานนะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ